โอ้ ละเนอน้องพร
พรผิดตรงไหนอ่ะที่พวกผู้ชายมาลุมรักน้องพร
พรจ้าพรคนมาอ้อนวอนขอนอนบ้านพรวุ่นวาย หนุ่มแก่ หลายรายต่างมาคลั่งไคล้ หลงไหลน้องพร บ้างก็มือไม้สั่นเหมือนแมงวันแมงวี มาตอมของดีแล้วไม่ยอมหนีจากจอ แย่งรักหักสวัสดยอมเป็นทาสเคียงไกลสร้างโลกหลายใบหวังได้หัวใจน้องพอ พรแค่สาวชาวบ้านใช่ลูกท่านหลานเธอไม่งามเลิศเลอหนุ่มๆใหญ่เพออาวร ก็แค่เพียงรอยสักให้คนรักตามจองกลับขอรวมห้องอยากเป็นเจ้าของน้องพอ โอ้ โอ้ละเนอ น้องพอ
พรรักทุกคนจะรวยมากล้นหรือว่าคนจนคนจร
ใจ เอ้ยใจมีโลกหลายใบเพราะมีผู้ชายหลายคน ลีลา เหลือล้นบ้างหล่อหน้าสนบ้างเปลอปล้นเอาใจ ต่างรุมล้อมรอบข้างต้องมาชั่งน้ำหนัก หาว่าพรมากรักก็ช่างเขาปะไร หนึ่งสองสามสี่ล้วนดีคนละอย่างเลือกใครเคียงข้างที่เหลือก็ยังเสียดาย เหมือนลิเกก่อนเก่าเป็นเรื่องราวละเหียข้าผัวมันเสียแล้วแย่งเมีย มันไป เคยรักพรทั่วหน้าเดี๋ยวนี้ด่ากันแหลก คนเราก็แปลกพวกรักง่ายนายไว โอ้ ละเนออย่าด่าน้องพร
แบบไหน
เอออ่ะลองฟังเสียงอาสดใสดูฮะ
วันนี้เอาเงี้ยยี่สิบเจ็ดปีอะตั้งแต่ปีสี่สิบนะ ยี่สิบเจ็ดปีเดี๋ยวนี้ยังไปไหนก็ยังน้องพรน้องพรอยู่
ก็ยังดังอยู่
เออแล้วยิ่งตอนนี้จะดังขึ้นใหม่ตอนนี้จะดังมากกว่าเก่าอีกแล้ว
เป็นต้นรอบสอง
<laughs> ชอบพอกันเข้าตามตรอกออกตามประตูนะเข้าไปหาพ่อหาแม่ซื้อของคือเนื้อหาเขา มันใช้คำแบบชนบทบ้านนอกบ้านนอกอะแต่ว่า แต่ว่าเขาก็ยังมีความสลับสลวยอยู่ใน ในในเพลงแล้วก็มีลักษณะของเอ่อเพลงที่ ไม่ไม่ใช่หวือหวาไม่ใช่แบบ วบวบแวมแวมหรืออะไรประเภทแบบ
ไม่ใช่แบบน้องพลในข่าว
อ่าโอ้ ละเนอเออน้องพร พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้าน
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ฮะ
อันนี้อาสดใสเขาร้องเพลง
อาไต
ทำไม
อย่าได้ตารอ
ใช่ไหมไม่ได้ขออะไรใช่ไหมหรือว่าเราร้องเพลงเฉยๆใช่ไหม
<laughs> ร้องเพลง
หรือแบบพรจ๋าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม
ร้องให้ดูจากปากต้นตำรับนี่ร้องเพราะเหมือนเดิมเลยนะ
เอออ่ะเอามาเป็นให้คุณผู้ชมดูแก